สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะภารกิจของเราก็คือไปตามหาอะโวคาโดมาทำแซนด์วิชอะโวคาโดกันดีกว่าค่ะ และนี่เลยผู้ช่วยคนขับรถของเราที่จะพาเราไปวันนี้ แล้วเจอกันนะคะ
นี่คือวิธีการเตรียมขนมปังวันนี้นะคะ ปุ้ยก็จะใช้ขนมปังโฮลวีตค่ะ แล้วก็ขนมปังธรรมดานะคะ รวมกันไปเลยค่ะ มาดูเลยมาใส่เตาอบความร้อนกันเลย ใส่ไปเลยนะคะ แบบนี้ได้เลยค่ะ แล้วนะคะปุ้ยก็จะใช้ ที่ ไฟความร้อน 200 องศาเซลเซียสเลยนะคะ ใช้เวลาประมาณ 5 นาทีก่อนค่ะ แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่นะคะขนมปังที่ได้เมื่อกี้นี้ที่ปุ้ยเอาใส่เตาอบความร้อนก็จะได้มาแบบนี้นะคะกรอบๆมี น่ากินมากเลยนะคะ ก็จะได้ออกมาแล้วขนมปัง แล้วเราก็จะมี นี่เลยอะโวคาโดสายพันธุ์ยาวนะคะ พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ เพื่อนๆรู้ช่วยบอกหน่อยนะ แต่ตอนนี้รู้ว่าพันธุ์อลูเมไลท์เอ้ย อะไรไม่รู้นะคะเรามาเริ่มวิธีการทำกันเลย วิธีทำก็ไม่ยากเลยนะคะมา ใช้อะโวคาโดสัก ปุ้ยว่าน่าจะครึ่งลูกก็พอแล้วแหละเนาะเพราะว่าลูกมันใหญ่เกินเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเราใช้แค่ครึ่งเดียวก็พอวันนี้สำหรับหนึ่งมื้อ แต่ธรรมดาเนี่ยจะทำเป็นมื้อเช้า แต่วันนี้กว่าเราจะไปได้อะโวคาโดมาก็สายมากแล้ว ฉะนั้นเราก็เลยกินเป็นมื้อก่อนเย็นเลยละกัน ก็ได้อะโวคาโดมาแบบนี้ เราก็จัดการปอกเปลือกให้เรียบร้อย
สวัสดีค่ะ
นี่ผู้ช่วยตัวน้อยของเราระดา วันนี้ระดามาดูแม่ทำขนมปังอะโวคาโดให้ระดากิน นี่นะคะเพื่อนๆเราได้อะโวคาโดแบบนี้ เราก็จัดการเอาเม็ดออก เม็ดมันจะเล็กมากเลยนะ มันจะมีแบบเม็ดเล็กๆอยู่ด้วย เราก็เอาออกให้เรียบร้อย ก็วางนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยไปทิ้งทีเดียว เสร็จแล้วเราก็หั่นใส่ภาชนะที่เราเตรียมไว้ได้เลย นี่กินเองเนาะใช้มือ ง่ายๆเลยเรากินเอง เราก็ปอกใส่ไปครึ่งลูก ระดาช่วยแม่หน่อยค่ะ ระดาช่วยแม่บี้บี้ให้มันแตก แล้วเราก็ใส่ พริกไทยลงไป นี่ใส่พริกไทยลงไปด้วย เพื่อเพิ่มรสชาติอะโวคาโดปกติมันก็เลี่ยนอยู่แล้วเนาะเพื่อนๆเราก็ใส่กับพริกไทยใส่พริกไทยเสร็จก็ใส่เกลือนิดนึงเหยาะลงไปนะคะเพื่อให้มันทานง่ายขึ้น เหยาะลงไปนิดนึง โอเค นี่นะคะอะโวคาโดเราก็บดด้วยช้อนส้อมของเราเรียบร้อยแล้วก็ทาลงไปบนหน้าขนมปังของเราเลยจะทาใส่ขนมปังแผ่นที่ไม่ใช่โฮลวีตนะคะธรรมดาก็จะใช้ขนมปังโฮลวีตแหละเพราะว่าวันนี้มันหมดมันเหลือแค่แผ่นเดียวก็เลยใช้แผ่นเดียวแล้วก็มีขนมปังตัดขอบ เราก็ใช้ขนมปังตัดขอบได้นะคะใครชอบขนมปังแบบไหนก็แบบนั้นเลยแบบที่ตัวเองชอบเลย ทำง่ายๆโปะลงไป นาดาชอบกินไหมคะ
ชอบกินค่ะ
ใช่มันมีประโยชน์ด้วยอะโวคาโดเนาะ เราก็กินแทนมื้อข้าวมื้อเย็นเลยก็ได้มื้อกลางวันมื้อเย็นก็แล้วแต่แต่ธรรมดาเนี่ยเราจะกินกันมื้อเช้านะคะอ่ะนี่ผักสลัดใส่ผักสลัดเพิ่มลงไปเพื่อเพิ่มสีสัน แล้วก็เพิ่มคุณค่าวิตามินทางอาหารเข้าไปเลย เราใส่เข้าไปแบบนี้มีผักอะไรเราก็ใส่เข้าไป แล้วก็ขนมปังโฮลวีตของเราที่เหลือแผ่นเดียวแผ่นสุดท้าย โปะลงไป ก็จะได้ เดี๋ยวใส่ใหม่แต่เต็มปาก นี่เหรอก็จะได้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วขนมปังอโวคาโดของเราเย้ วันนี้ก็ต้องจบคลิปไปก่อนนะคะสำหรับวิธีการทำขนมปังอโวคาโดของเราถ้าใครชอบฝาก กดติดตามช่อง YouTube ครูปุ้ยหรรษาพาเพลินอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย